มาซื้อ โอเคโอเค
โชคดีนะคะ
ครับผมครับผม
หรือว่าไปยิ้มของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะคะท่านจะมาแนะนำนโยบายดีให้กับชาวตลาด ในตำบลพยุหะของเรานะคะเชิญค่ะ
เป็นไงครับวันนี้มาเดินหาเสียง
ก็เสียงพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอพยุหคีรีนั้นก็ตอบรับได้ดี เกินคาดจากที่เราลงพื้นที่มาตลอดวันนี้ก็ได้มาสัมผัสพี่น้องเนี่ยได้เกินคาดเสียงตอบรับ จากนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยที่เคยทำจนประสบความสำเร็จแล้วยิ่ง ประกาศความชัดเจนเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยหรือดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ที่ให้เด็กอายุ 16 ปีขึ้นไปเนี่ยคนละ 10,000 บาทเนี่ยยิ่งเข้าถึงใจพี่น้องประชาชนเพราะว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยคาดหวังกับพรรคเพื่อไทยที่จะมาเป็นรัฐบาลที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้พี่น้องพวกเราเพราะว่า กระเป๋าเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยที่ว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ย เป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนเพราะว่าภาวะตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำมาก แล้วก็ ถ้าครอบครัวไหนมี 2 คนก็ 20,000 5 คนก็ 50,000 10 คนก็ 10,000 ถือว่าเป็นนโยบายที่ตอบรับจากประชาชนมากแล้วเรื่องปัญหาค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สที่แพงขึ้นเนี่ย ถ้าเมื่อพรรคเพื่อไทยเราได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องลงมา รัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องลงมาดูแลแก้ไขปัญหาน้ำมันแพงแก๊สแพงค่าไฟแพงซึ่งมันอาจจะมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ถูกจุดทำให้แพงอย่างเรื่องราคาสินค้าเกษตรเนี่ย ราคาสินค้าเกษตร พรรคเพื่อไทยเราเคยทำมาแล้วจนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังยางพาราและปาล์มวันนี้พรรคเพื่อไทยเราจึงชูนโยบายสินค้าเกษตรว่าต้องทำให้ราคาสินค้าเกษตรขึ้นยกแผงนะครับส่วนเรื่อง สวัสดิภาพหรือสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยเคยมีนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงพรรคเพื่อไทยก็จะปรับปรุง30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นโดยมีบัตรประชาชนใบเดียวเราสามารถที่จะเดินเข้ารักษาโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้แล้วเรื่องการรอคิวการรับคิวเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะปรับปรุงโดยที่เราไม่ต้องไปรอคิวรับยาเป็นครึ่งครึ่งวันนะครับแล้วก็ส่วน นโยบายที่ประสบความสำเร็จอีกหลายๆนโยบาย
ตอนเนี้ยปัญหาหลักคือค่าไฟค่า FT แพงเนี่ยชาวบ้านร้องโวยวายกันมากมายเนี่ยนะ
ครับผม
ค่า เรียกว่าแป๊ะยิ้มของคนเขต2เนี่ยนะของชาวพยุหะ
ครับผม
ถ้า วันที่14เข้าคูหาคิดอะไรไม่ออกก็กาเบอร์5พรรคเพื่อไทยเขต 2 ใช่ไหมฮะแล้วเราจะไปแก้ปัญหาเรื่องของไฟฟ้าแพง
ครับผม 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 ครับผม
ได้ไหม
ได้วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยอ่ะจริงๆเนี่ยเขารู้ปัญหาเรื่องค่าไฟ ที่แพงจนพี่น้องประชาชนเนี่ยแบกรับ กัน แทบจะไม่ไหวแล้ว พรรคเพื่อไทย คงจะต้องมาดูแลปัญหาเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนเบาภาระให้ได้ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันจ้ะโอ้ย
นะ
ครับเขต 2
ไม่เคยทิ้งสักที
ฝากด้วยเขต2มีอะไรเขตอะไรบ้างอะ
แหมทิ้งที่ทิ้ง
ครับ
ลองเล่า
ที่ไหนเล่า
ก็
ทุกปี 5 ปี6 ปี
อยากเรียน พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ 2เนี่ย
อืมจ้ะ แหม
ซึ่งมีอำเภอกกพระ อำเภอพยุหคีรีแล้วก็อำเภอเมืองบางส่วนเช่น ตำบลหนองปิงตำบลพระนอนตำบลหนองกดตำบลหนองกระโดน ตำบลบ้านแก่ง อำเภอเมืองในส่วนของอำเภอก็จะมี5ตำบลนี้และก็จะมีอำเภอพยุหคีรีเป็นอำเภอหลักอำเภอกกพระเป็นอำเภอหลักนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องพวกเรา เขต2เลือก แป๊ะยิ้มหรือทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยเบอร์5พรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะได้ไปเป็นตัวแทนพี่น้องในยามที่พี่น้องพวกเราเดือดร้อนช่วยกันแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมเบอร์5พรรคเพื่อไทยเขตเลือกตั้งที่2ครับผมขอบพระคุณมากครับ
จ้า